วันนี้จะพามาดูชีวิตเปื่อยๆหนึ่งวันของเราในวันที่พี่ไม่อยู่นะคะเพราะพี่เข้าไปเรียนในมอนะทุกคนไอเด็กปีหนึ่งอย่างเราก็เรียนออนไลน์อยู่ห้องนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องยอมลุกไปใช้ชีวิตก่อนนะคะทุกคนไปอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเป่าผมนะคะ เพราะว่าเราอาบน้ำเพิ่งเสร็จเนาะ แล้วก็จะไปเคลียร์งานกันนะคะ เฟิร์นจะฟังเพลงเป็น list นี้เลยนะคะ เฟิร์นไม่รู้จักนะคะ แต่พี่มันชอบฟังค้างไว้นะคะ ก็เลยฟังตามนะ นั่งทำงานประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะคะ ก็ถึงเวลาออกจากห้องแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูบรรยากาศหอในคร่าวๆนะคะ เฟิร์นออกมาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ อากาศคือดีมากๆ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถรางแล้วนะคะทุกคน ก็ไปนั่งรถเล่นกันค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ Hey. บรรยากาศที่พักรถค่ะทุกคน โมคุยกับพี่คนขับเพลินนะคะ ทุกคนไม่ได้ถ่ายตอนนั่งกลับให้ดูเลย ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย